Ich rede von Abonnenten.
อัสโซ
Abonnenten.
ใส่น้ำปลาอย่างน้อยเจ้าน้ำปลา ก้อยใส่ไปก่อนเนอะพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะจิ้มก่อนก็ก้อยใส่แล้วก็ก้อยจิ้มแต่ป้าตีจะบะใส่อัน ป้าตีบะใส่ผงนัวเนอะป้าตีเป็นคนบะบะกินผงนัวนะเจ้า เดี๋ยวสักสามจ้อนซีอิ๊วขาว ก็ใส่น้ำมัน ซอส ซอสหอยนางรมเนาะ ใส่สักหนึ่งจ้อนเนาะหนึ่งจ้อนนะ พอเขาเดือดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผักเขาก็จะได้ลงเนาะเขาจะจะหดตัวลงผักอ่ะ อืมเราให้เขาเดือดนะ แต่สองอย่างนี้คือเขาซุกง่าย สองอย่างนี้เขาซุกง่าย ว้าวแต่กุ้งป้าตีดู กุ้งป้าตีหดตัวแล้วยังตัวใหญ่ขนาดเลย อันนี้หดตัวแล้วนะ อันนี้หดตัวละว้าวกุ้งเด้งๆเลยเจ้าเด้งๆเลย กุ้งเด้งๆเลย อ๋อ <laughs> ไม่เกาป้าตีป้าตีเป็นคนบักกินผงนัวเจ้า <laughs> ป้าตีบักกินผงนัวไม่เกา <laughs> ที่บ้านจะบักอยากกินจะบักใส่ผงนัวเนาะ <laughs> บักใส่ผงนัวเจ้า แม่กาวบอกใส่นักลำนักแม่กา ใส่นักใส่นักลำนักแม่กาแม่กาว ใส่นักลำนัก เดือดละ เดือดละเด้อก็ติดจิ้มออกกันเด้อ อืมสุดยอด สุดยอดเจ้าสุดยอด ลำเจ้าลำ